ทักทายสบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารแม่ศรีนวลนะครับ อยู่ร้านอาหารแม่ศรีนวลครับผม ร้านปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ร้านปิดแล้ว มุมนี้เขาคุ้นตากันดีนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่เรารายงานการจราจรในทุกๆวันนะครับผม ร้านอาหารแม่ศรีนวลยินดีต้อนรับ ร้านนวดเทพมาลา นวดเพื่อสุขภาพ ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันครับ ตลาดอ่อนนุชนะครับ ตลาดอ่อนนุชอยู่หัวมุมตรง ถ้ารถวิ่งมาจากพระโขนงนะครับ มาถึงตรงหัวมุมนี่สุขุมวิท77นะครับเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็น ถนนอ่อนนุชนะครับ แล้วหัวมุมนี้ก็จะเป็นตลาดอ่อนนุชนะครับผมจะมีตลาดอ่อนนุชมีร้านอาหาร ญี่ปุ่นร้านอาหารเกาหลีร้านอาหารอีสานแล้วก็ อีกมากมายนะครับ ถ้าใคร อยู่แถวนี้หรือว่าผ่านไปผ่านมา คิดหาที่ทานข้าวไม่ได้ก็เรียนเชิญที่ตลาดอ่อนนุชครับผมยินดีต้อนรับ ร้านอาหารแม่ศรีนวลยินดีต้อนรับนะครับ ครับผม ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส ค่ำคืนนี้ขอทักทายวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เคยให้มาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ขอให้ทุกคนตื่นขึ้นมามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำงานด้วยความราบรื่นทุกๆคนครับผม ทักทายสบายดี สวัสดีครับ